สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวประตูชัยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 9 มื้อเช้านี่ มื้อนี้วันที่ 9 เด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ เข้าทุกลาวเลยพี่น้อง สี่ลาว สี่ลาวโหลดได้เลยพี่น้อง สี่ลาว ตั้งแต่ลาวประตูชัย ลาวสันติภาพ ลาวประชาชน ลาวมีแตกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แตกตรงๆ แตกตัวจ๋อตรงๆ 51 ลาวเอ็กตาเข้าหมดพี่น้อง สี่ลาว ว่าจังใดพี่น้องเอ้ย เป็นจังใด ก่อนสิเข้ามาเบิ่งกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel ช่องตาขุนพารวยเด้อ ก่อนสิเบิ่งก็สิแจ้งอันหนึ่งไว้ สิแจ้งหลายๆ มื้อก่อนจังสิได้ปิดโตลง คือว่าช่อง 16 พารวย Channel ผู้ใดเข้าติดตามกะ อีกบ่กี่มื้อสิปิดโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิให้เหลือตั้งแต่ช่องตาขุนพารวย ให้ติดตามช่องตาขุนพารวยไว้เด้อ เอฟซีสู่คู่สู่คน บอกก่อน เดี๋ยวสิว่าบัดผู้ติดตามช่อง 16 พารวยสิหาบ่เห็น บอกเฉพาะซุมผู้ติดตามช่อง 16 พารวย Channel ดอกพี่น้อง ให้หันไปติดตามตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาไว้ช่องเดียว ช่อง 16 พารวย Channel มันปัญหาหลาย คือว่ามันโหลดช้า หนึ่งโหลดช้า สองก็ได้ยืมเขาเจ้าไปนั่น มันก็เลยมีปัญหา เป็นปัญหาแล้ว เป็นบ่คล่องโตนะพี่น้องเด้อ ก็เลยสิหยุดไว้ ยุติไว้ก่อน เบิ่งเหตุการณ์อีกจักวังจักคราวก่อน อาจสิเหลือช่องเดียวนี่ละ ง่ายๆ เนาะ มันบ่ได้เบิ่ง ก็สิเบิ่งรายการคือเก่านั่นละ รายการก็ส่ำเก่า แต่ว่าสิเหลือช่องเดียว ให้มาร่วมกันซะ มันสิได้บ่แตกบ่แยกกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้เป็นหนึ่งเดียว คือช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ช่องตาขุนพารวยบัดนี้ ช่อง 16 พารวย Channel มื้อใดมื้อหนึ่ง อีกบ่กี่มื้อดอก มื้อใดปิดโตสิบอก ก็สิบ่ถ่ายทอดให้แล้วเด้อ สิบ่ออกอากาศแล้วช่อง 16 พารวย Channel ออกแต่ช่องตาขุนพารวย ประกาศบอกไปก่อน มื้อใดสิยุตินั่นก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่บอกไปหลายยายห่าง คือว่ามื้อเช้านี่ ทบทวนก่อน ของลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ แตกสี่ลาวเลย สุดลาวเลยเนาะพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ 9 กันยายน 2566 ก็จับคู่ 75 38 73 85 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 85 สามตัวก็ 875 เขาวิ่ง 7 นะพี่น้อง เขารูด 7 ได้ 79 ล่าง ลาวสันติภาพ จับคู่ 53 51 31 56 วิ่ง 53 กลมเด่น 53 รอง 56 สามตัวกะ 653 เข้า 3 พี่น้อง คือได้ 93 บน รูดเข้า 3 ประชาชนลาว จับคู่ 51 36 16 56 วิ่ง 51 กลมเด่น 51 รอง 16 สามตัว 5651 เกือบแตกสามตัวพี่น้อง เป็น คือแตก 51 พี่น้อง เป็น 251 ซะสันเป็น 651 นี่แตกตรงๆ เลยสามตัวนะพี่น้องเนาะ เข้าตัวเจาะพี่น้อง แตกตัวเจาะ แตกตัวกลมพร้อม ลาวเอ็กต้า จับคู่ 97 70 90 61 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 90 สามตัว 997 เข้า 7 พี่น้อง คือได้ 73 ผ่านสี่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามก็สิไค เป็นจังใดก็สิมีค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่เลยติเนาะ เขาตามติดตามหลายคนบ่เนาะ บัดนี้สิรวมเป็นช่องเดียวแล้วเด้อ ช่อง 16 พารวยสิบ่เห็นพี่น้อง เกาะตาขุนพารวยไว้ กดกระดิ่งเข้าไว้ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ คือว่าปู่มันปัญหามันช่อง ทั้งช่อง 16 พารวยมันมีหลายอย่าง ก็เลยสิหยุดเขาไว้ก่อน หรือสิหยุดตลอดเลยก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งสถานการณ์ทางหน้าก่อน ปัญหาเขามี ปู่สิออกช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ออกช่องตาขุนพารวย ให้ติดตามไว้ ตาขุนพารวย มื้อใดสิปิดช่อง 16 พารวยก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่ง แจ้งอีกเทื่อหนึ่ง ให้มาเบิ่งรวมอยู่ช่องเดียวเลยเด้อพี่น้อง สองช่องก็ได้ส่ำเก่า เอาช่องเดียวดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่องตาขุนพารวยนี่คือคล่องแคล่ว เดินเร็ว เดินสะดวก ช่อง 16 พารวย Channel นี่เดินบ่สะดวก คุกๆ คักๆ เอาพี่น้อง บาดนี้ก็แจ้งให้ฟังแล้วเนาะ มาเบิ่งกันเด้อ บาดนี้เด้อ ของวันที่ 10 กันยายน มื้ออื่นเช้าตี 5 45 ตื่นให้ทันซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นให้ทันซื้อ คันอันรอบดึก 4 ทุ่มก็นอนก่อน ก็อยู่ดึกๆ แหม คันซุมฮานอยก็ได้ซื้อกันอยู่ดอกติเนาะพี่น้อง ฮานอย เพราะว่ายังบ่ทันนอน อ้าว ลาวประตูชัยเปิดโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ วันที่ 10 กันยา 2566 จับคู่ จับคู่แล้ว 70 70 45 45 45 58 58 58 90 90 วิ่ง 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 70 70 70 สามตัว 970 970 สามตัว 70 วิ่ง กลมเด่น 70 รอง 90 ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ ลาวสันติภาพจับคู่ 43 43 37 37 37 30 30 84 84 วิ่ง วิ่ง 4 3 4 3 วิ่งสามตัว 043 สามตัว 043 วิ่ง 4 กับ 3 กลมเด่น กลมเด่น 43 รอง 30 ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 62 62 21 21 56 56 56 74 74 74 วิ่ง วิ่ง 62 สามตัว 562 562 62 วิ่ง 62 กลมเด่นเน้น 62 รอง 6 รอง 56 ยับกล้องอีกก่อนพี่น้อง กล้องต่ำเกิน ลาวเอ็กต้า สีจืดไปแล้วพี่น้อง มาด้านใหม่ ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า จับคู่ 01 47 47 30 30 30 86 86 วิ่ง 0 พี่น้อง 0 <laughs> เฮ้ย เขียนผิดเลย บ่เป็นหยัง 0 เนาะพี่น้องเด้อ 0 อยู่กากบาทกลางเลย เอา สามตัว 301 เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเขียน 0 เพิ่นเขียน 1 ก่อนเลย กลม 0 เข้ากลางไปเลย 1 เขาอยู่กลางเลย กลมไว้เลย 301 วิ่ง 0 วิ่ง 1 กลมเด่น 0 1 รอง 30 ทิ้งเบอร์โทรไปก่อน หาเทื่อผู้บ่ได้ฟังว่าปู่สิปิดช่อง 16 พารวย channel โทรมาถาม 063 ทิ้งเบอร์โทรไว้ 0630 091 91 77 58 7758 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาเบิ่งกัน กดกระดิ่งติดตามไว้ อีกบ่กี่มื้อช่อง 16 พารวย channel ก็ปิดแล้วพี่น้อง เหลือช่องเดียวแล้ว บ่ต้องเอาหลายช่องแล้ว ตามช่องเดียวคือตาขุนพารวย เปิดโตเต็มๆ ยืนหนึ่ง ตาขุนพารวย 16 พารวยหยุด ยุติก่อน เอา ลาวประตูชัยวันที่ 10 แล้วพี่น้องเด้อ ทบยัน <clears throat> วันที่ 10 กันยายน 2566 จับคู่ 70 มื้ออื่นเช้ารวยพี่น้อง 45 58 90 90 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 90 สามตัว 970 ลาวสันติภาพ จับคู่ 43 37 30 48 วิ่ง 43 กลมเด่น 43 รอง 30 สามตัว 4043 ประชาชนลาว 62 21 56 74 วิ่ง 62 กลมเด่น 62 รอง 56 สามตัว 562 ลาวเอ็กต้า จับคู่ 01 01 47 30 86 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 30 สามตัว 301 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอเอาไปรวย เอาไปรวย มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นให้ทัน ตี 5:45 เริ่มสายแล้ว ให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน โชคโชคหมานหมาน เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี